สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับ ลุงวันแดงนะครับนะครับ หรือว่าคุณสศิริจามพันธ์นะครับจากอ่าบริษัท Ini Three Digital นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับงานอ่า Pangya Six Anniversary นะครับ แล้วก็กิจกรรมภายในงานต่างๆนะครับเอาละครับ วันนี้KimmYKuNG นะครับ ต้องลำบากในการถ่ายซะหน่อยนะครับ ก็ต้องหันกันอย่างนี้นะฮะไม่เป็นไรครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากครับที่ให้สัมภาษณ์กันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ตามสะดวกเลยครับ ยินดียินดี
ครับขอบคุณมากเอาละครับ ก็มาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับอีเวนต์งาน Pangya Six Anniversary นี่มีอะไรบ้างครับ
ครับ โอ้โห เอาพูดแบบตอบแบบกำปั้นทุบทุบดินได้ไหม
อ่ะได้
รายละเอียดทั้งหมดเลยดูหน้าเว็บไซต์ได้ <laughs> นะครับ ก็ไม่ไม่อย่างนี้เอ่อจริงๆแล้วน้องๆหลายๆคนเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็เห็นแล้วนะครับ ก็รายละเอียดในงานแล้วก็มีอะไรบอก detail ทีนี้ไฮไลท์ของงานเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็ทุกคนรู้กันว่าครบหกปีแล้ว ก็ไม่อยากเชื่อว่าครบหกปีแล้ว แป๊บเดียวเนาะ
ครับ
ผมรู้สึกเหมือนว่าเพิ่งทำ Pangya มาเมื่อวานนี้
อืม
แล้วก็พอผ่านมาวันนี้ก็มีทั้งอะไรอะ จี เอ็ม ที่เป็นรุ่นน้องนะครับ ก็โตขึ้นจนเดี๋ยวนี้เป็นระดับ manager กันหมดแล้ว แล้วก็น้องๆที่เล่นเกมตั้งแต่บางคนอย่างส่ง message หาผมทาง Facebook อะครับ
ครับ
บอกว่าเล่นมาตั้งแต่ สิบเจ็ด ตอนนี้ยี่สิบสี่
อืม
แล้วจบ <laughs> ก็คือโตกันหมดแล้ว คือหลายๆคนที่เล่นมากับเราอะโตกันหมดแล้วก็ถือว่าฉลองกับหลายๆคนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเชิญพี่น้องหลายๆคนที่บางคนเล่นไปแล้ว เลิกเล่นไปแล้วกลับมาเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะเรียกให้มารวมกันเป็นเหมือนงาน จริงๆไม่ได้เรียกว่างานใหญ่นะ เรียกว่างานงานที่อบอุ่นของเราดีกว่า เพราะไม่ไม่เจตนาอยากให้เป็นงานใหญ่ๆ อยากให้คีปความเป็นบ้านๆนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยธีมของ Pangya หกปีเนี่ย เอาถ้ามันมีปีที่เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆเนี่ยนะ คือเราจะมีทิศทางของเราอยู่ ว่าถ้าเราทำงานสำหรับ Pangya เนี่ยอยากจะเป็นงานของผู้เล่นมากกว่าจะเป็นงานของค่ายเกม
ครับ
คือหมายความว่าอย่างอย่างที่ปีห้าครบห้าปีคิมก็ไปเนาะมีห้าปีเราก็พยายามมีบูธเนี่ยหรอไหมคือเราก็จะพยายามจะหาพื้นที่ให้ แล้วให้ผู้เล่นเนี่ยแหละ มาออกบูธประมาณว่าอยากให้งานเนี่ยมีผู้เล่นเป็นคนออกบูธคือทำกันเองเลยอยากให้เป็นยังไงอยากให้อะไรอ่ะอยากให้มีอะไรข้างในคือผู้เล่นจะมักจะถามเราเสมอว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้นั่นอะไร เงี้ย
ครับ
ก็ก็ทำกันเองเลย เราก็ไปหาที่ให้หาอุปกรณ์ให้อยากได้อะไรให้นะครับ แล้วก็เก็บค่าตงพอให้เขารู้สึกว่า เออคุณได้ลงทุนนะ
เหมือนเป็นงาน meeting แล้วก็อ่าเราเราเราเป็นผู้ออกงบสถานที่ให้แล้วที่เหลือก็จ่ายกันเอง
อ่าประมาณนั้น ใช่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 ทีนี้เราเราก็มานั่งคิดไงว่าตอนแรกถกกันนานว่าไอ้สองร้อยห้าสิบบาทจะเก็บดีไหมนะครับเพราะเราลงทุนหลักแสนนู่น แต่ว่าเราก็มองว่าเหมือนกับเด็กๆอ่ะบางทีถ้าเขารู้สึกว่าฟรีเลยเราจะมีความรู้สึกว่าไม่ผูกพันกับมัน
มันไม่มีคุณค่า
เออเราเลยต้องเก็บสองร้อยห้าสิบบาทเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อจะให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาได้ลงทุนอะไรสักอย่างนะเขาต้องแบบเออตั้งใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ผมเข้าใจนะ ผมว่าผู้เล่นทุกคนที่ออกบูธก็บูธเต็มตั้งแต่ สามสี่วันแรกที่เราประกาศ
อืม
หรือพื้นที่มันก็ไม่พอเดี๋ยวครั้งหน้าจะหาพื้นที่เยอะๆ แต่ก็มันก็จะมีแบบเหมือนกับงานวัด
ครับ
ให้นึกถึงสภาพแบบปลาเป้าปลาโป่งอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม
แต่ว่าเป็นสไตล์ Pangya ก็ ผมว่ามันก็สนุกระดับหนึ่งนะก็ ไม่ไม่ซีเรียสเหมือนว่ามาเจอกันแล้วมีอะไรทำแล้วก็แน่นอนคือเราก็มีให้ของติดไม้ติดมือกลับไปอะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนก็ฉลองกันว่าเฮ้ยมารวมกันหกปีแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่มานานก็ถึงวันนี้ก็ยังต้องขอบคุณผู้เล่นที่แบบว่ารักเราเหนียวแน่น มาก อ่าผมว่าน่าจะเป็น community ที่แข็งแรงที่สุดในประเทศแล้วมั้งเกม Pangya ส่วนไฮไลท์อีกอันแน่นอนก็คือว่า คือผมรอโอกาสนี้อยู่แล้วคุยกับทีมว่าเมื่อไหร่จะได้โอกาส ขึ้นไปพูด แล้วก็อธิบายว่า ทำไมโยกติ้งถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทำไมถึงมีเกมใหม่มาอะไรเงี้ยมันคือมันโยงกันเกี่ยวกับทีมพัฒนานู่นนี่นะครับเพราะผมพูดไว้หลายที่คนก็ฟังทีนึงแล้วก็มาถามอีก แล้วก็ฟังมาทีนึงก็มาถามผมรู้สึกว่าตอบหลายหน
ครับ
แล้วก็ต้องตอบแบบเดิมๆ ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำเวทีแล้วก็ตอบทีเดียว แล้วก็เชิญสื่อพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามาปุ๊บก็ลงลงถามให้จะได้ไม่ต้องตอบคำถามเดิมอีกหลาย
ครับ
ๆ รอบ ก็คือเป็นไฮไลท์ว่า ตัวที่สิบคืออะไรนะครับ แล้วทำไมอยู่ๆมันมาโผล่ตัวที่เก้า ทีนี้เราไม่ได้แค่ประกาศเหมือนคนอื่นๆว่าหุยมีเกมอะไรบ้างอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เราเราไม่ใช่วิธีนั้น คือเราก็ทำของเราไป อันไหนพร้อมเราค่อยโฆษณาเราค่อย พี อาร์ ออกไป เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไทม์ไลน์อ่ะเป็นลำดับของมันอยู่แล้วว่ามันจะมาตรงไหน ที่พอมันมีอันนึงเลื่อนมันก็จะเริ่มกระทบหน้ากระทบหลัง <laughs> มันก็จะเอ้ยทำยังไงดีสุดท้ายก็เลยตัดสินใจที่ที่เมื่อวานนี้เพิ่งประกาศ
ครับ
ให้กับสื่อสองเจ้าใหญ่ๆนี้ไปว่าเอ้ยผมตัดสินใจที่จะเอาตัวที่สิบมาเปิดก่อนตัวที่เก้า ใช่เขาก็เลยเฮ้ย มันยังไงอะไรเงี้ยฮือฮากัน
ก็แปลว่าสามก๊กสองจะถูกเปิดทีหลัง
ครับจริงๆมันก็เหลื่อมกันแหละ แต่ว่า
โปรเจกต์สิบจะมาก่อน
ไม่ไม่รอกันเออไม่รอกันคือในเมื่อตัวนี้พร้อมก่อนอะไรเงี้ยเราก็พร้อมแล้วแล้วก็มานั่งคุยกันบอกว่า ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่ที่ทำให้ให้วงการเกม ในประเทศเราตกใจนิดนึง เพราะว่า ทุกครั้งที่ Ini ออกข่าวเกมใช่ไหมครับ มันก็จะมีช่วงเวลา ประชาสัมพันธ์กว่าจะทำกิจกรรมแจก เอ ซี นู่นนี่ closed beta open web กว่าจะได้เล่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็นาน อันนี้เด็กก็ชอบว่าว่าบางทีช้า อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผมผมก็เข้าใจนะ แล้วก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวครั้งนี้อาจจะแบบว่าทำเซอร์ไพรส์นิดหน่อย ก็วันวันอาทิตย์มั้งเราเปิดเปิดตัวตัวที่สิบใช่ไหมครับ วันจันทร์อังคาร เปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นเลย
โอ
ครับแล้วก็ไม่
้
ไม่ไม่ต้อง closed beta ด้วย
ครับ
เป็นเราเรียก pre open beta ก็ เปิดไปเลย ไม่ต้องมี เอ ซี ไม่ต้องอะไรก็ล็อกอินเข้าไปเลย เข้าไปเลย
คือเหมือนว่าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วก็เข้าไปเลย
อ่าแล้วที่ว่าโปรเจกต์สิบเนี่ยเป็นโยกติ้งรีเมคนี่จริงหรือเปล่าครับ
ก็ใช้คำว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันครับ ก็มันมีเรื่องของทีมพัฒนายกย้ายทีมนู่นนี่ครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกันที่งาน หก ปี Pangya ผมก็จะมีโอกาสขึ้นเวทีอย่างเงี้ย คือคิดไว้นานแล้วว่าจะหาเวลาไปอธิบาย เพราะก็มีหลายคนถามเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็ตอบไปทีนึงก็ถามเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกับทีมงานว่าเออเดี๋ยวก็หาโอกาสทีเดียวแล้วก็อธิบายบนเวที ก็วันอาทิตย์นี้ครับ เจอกันบนเวที แล้วก็ แล้วก็ใครอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปถามเอาตรงนู้นก็จะได้รายละเอียดมากขึ้น
ก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือ ในส่วนของอ่า Pangya ซีซั่นห้าเนี่ยครับอ่ามีแนวโน้มไหมครับว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่หรือประมาณนี้
ก็วางเอาไว้แล้วแหละตอนแรกนะครับ แต่ว่ามีปัญหาด้านเทคนิคมาก่อนนะครับ เนื่องจากว่า Pangya เนี่ย มันเป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งนานละ ด้านหลังบ้าน ที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะไม่เสถียร แล้วก็มีปัญหา คือเป็นปัญหาเทคนิค ซึ่งเราพยายามจะแก้มาโดยตลอดแล้ว มันเป็นเหมือนกับพอมันเยอะประเทศอ่ะ เป็นสิบประเทศปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับแก้ของใครของมัน เราเลยไปนั่งคุยกันกับทีมพัฒนาว่าทำยังไงดีให้ปัญหานี้แบบมันหายขาด ไม่ใช่พอ patch ทีนึงเดี๋ยวก็ปัญหานี้ก็กลับมาอีกกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าตัวเนื้อหาหรือตัวตัวซอสของเกม Pangya มันถูกกระจายกันหลายประเทศไงถูกไหมครับ ในนี้ไอ้ซอสหลักๆที่เป็นเกม Engine ซึ่งซึ่งเกี่ยวกับ Database เกี่ยวกับการ Connect ของเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ย คือมันก็กระจายกันหลายอัน เราก็เลยมานั่งมองว่าอย่างนี้เดี๋ยวเราทุบทิ้งทำใหม่ดีกว่า ไม่อยากจะมีปัญหาในอนาคต เราก็เลยเอารวมทั้งหมดเนี่ยมาแก้ปัญหาทีเดียว แล้วแก้ให้เทคนิคให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อย patch ลงไป มันก็เลยเพิ่มระยะเวลา สังเกตว่าระยะหลังหลังจากเราปล่อยเนวเนี่ยเราไปเราไปหยุดเรื่องการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยพอสมควรเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาด้านเทคนิคก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ซีซั่นห้าอย่างที่ได้ข่าวเนี่ยก็จะมีการเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปเลื่อนออกไป ครับแต่ว่าไอ้ที่เลื่อนไปทั้งหมดเนี่ยมาจาก feedback ผู้เล่นนั่นแหละ เพราะว่าผู้เล่นอยากจะให้แก้ปัญหาเทคนิคให้ได้ซะก่อน เราก็เออกลับไปดูที่ปัญหาไปดูที่คุณภาพของการให้บริการว่าเออให้ service อย่างเงี้ยเกมเซิร์ฟเวอร์มันเป็นอย่างเงี้ยมันมันโอเคไหม นะครับแล้วก็พยายามแก้ ทีนี้พอมานั่งดูเนี่ยทีนี้ซีซั่นห้าไม่เป็นซีซั่นห้าละนึกออกไหมก็คือว่าฟีเจอร์ที่เราคิดเอาไว้ว่าเราจะทำเป็นก้อนรวมซีซั่นห้าแล้วลงตุ้ม ถูกกระจายบางส่วนออกมา เพื่อที่จะมีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวผู้เล่นจะรู้สึกว่าเราไม่อัปเดตอะไรเลย ทีนี้มันก็เลยไม่เป็นกลุ่มก้อนแต่ว่าเรายัง เก็บฟีเจอร์หลักๆที่เป็นหัวใหญ่ๆของซีซั่นห้าไว้นะครับระบบ สามสี่ ระบบแล้วก็ตัวละครใหม่นู่นนี่นั่นอะไรยังเก็บเอาไว้ซึ่ง มันก็ถูกพัฒนาไปแต่ว่าเราอยากให้ patch ลงทีเดียวแล้วเรียกมันว่าซีซั่น ห้า สรุปแล้วโดยรวมเนี่ย เราเลือกที่จะ patch ซีซั่นห้าบางส่วนไปก่อนนะครับก็จะทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน แต่ เราก็ทำซีซั่นหกมันเลย คือไหนๆเราเสียเสียเวลากับมันแล้วถูกไหมเราไม่ไป เราไม่ไปยุ่งกับอะไรที่มันเสร็จไปแล้ว แล้วก็ทำทีเดียวแล้วให้ผู้เล่นแบบสมกับที่เขารอดีกว่า เราก็เลยแบบโอเคงั้นซีซั่นห้ามันเหลือ patch สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปทยอยปล่อย นึกออกไหมครับ งั้นเราทำหกเลย พอห้าปุ๊บแล้วหกสวมปั้งลงไปจบ ก็เลยเป็นแผน ก็ทั้งหมดเนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้นนะนะประมาณสัก quarter สามหรือสี่ของปีนี้แน่นอนแล้ว ครับก็คิดว่าเราไหนๆก็ให้เขารอแล้ว ไอ้ระหว่างรอเราก็มีอะไรให้เขาเล่นด้วยก็มีฟีเจอร์ใหม่ที่เป็นซีซั่นห้าแต่เราแบบเหมือนตัดแบ่งมา ก็แบบเอ้ยเอาตรงนี้ไปก่อนเสร็จไปก่อนเพราะเราต้องแก้ปัญหาเทคนิคให้ได้ครับแล้วก็ลงตุ้มใหญ่ทีเดียวแล้วก็ตับตบด้วยซีซั่นหกแต่อาจจะไม่เรียกว่า คือมันก็แปลกๆเนาะ ว่าห้าแล้วหกเลยอะไรเงี้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องชื่อเดี๋ยวเรามาดูอีกทีแต่ว่าในไอเดียคอนเซปต์เนี่ยจะประมาณนั้น
ก็สุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากอะไรกับชาว Pangya แล้วก็ชาวโยกติงที่จะไปร่วมงาน Pangya Sixth Aniversary นี้ครับ
เอาใจไป อยากให้ คือแบบอยากเห็นเหมือนกันนะว่าทุกคนแบบ คือตอนผมใส่เสื้อ Pangya เงี้ยคือผมเท่าที่ผมจำได้เนี่ย อี ที ทำเสื้อ Pangya มาประมาณ ยี่สิบกว่ารุ่นน่ะ เอออยากผมอยากเห็นภาพที่แบบว่าเฮ้ยทุกคนใส่เสื้อ Pangya หมดเลยอะไรเงี้ยนะหรืออะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าเราเป็น unity เดียวกัน อยากอยากจะอยากจะเห็นภาพนั้นแต่ผมก็เข้าใจคนไปงานก็เอออยากแต่งตัวนู่นนี่นั่นคอสเพลย์อะไรเงี้ยนะผมผมเคยคิดเหมือนกันว่า วันหนึ่งอยากให้อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ย เรามีเสื้อผ้าที่เป็นทีมของเราเองแบบเยอะมากถึงพยายามสังเกตไปเกมอื่นทำไม่ได้เท่า Pangya ที่แบบว่าเสื้อของเราเอาแค่เสื้ออย่างเดียวดูดิมีแบบโอ้โห เยอะรุ่นมากเยอะแบบเยอะลายเยอะสี เพื่อที่จะ ตอบสนองคนทุกๆกลุ่ม ไม่ว่าใส่ยังไงก็เป็น Pangya อันนี้ เอาใจไปเนี่ยความหมายของผมก็คือว่าความรักความผูกพันที่มีให้เกมเนี้ย คือเราทำเต็มที่หมายถึงว่าคนจัดงานผู้ดูแลแม้ทั้งผู้เล่นคือทุกคนทำเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความเต็มที่ตรงนี้ไป แล้วก็ไม่อยากให้คาดหวังอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นงานของคุณเอง นึกออกไหมครับเป็นงานที่ผู้เล่นจัดกันเองแล้วเราจะทำให้ได้ว่าวันหนึ่งนะถึงวันหนึ่งแล้ว Pangya ถ้าแบบอยู่ไปได้นานถึงที่สุดนะ ทั้งงานจะเป็นของผู้เล่นทั้งหมด คิมอาจจะเป็นพิธีกรบนเวทีก็ได้ คือทุกคนเป็นผู้เล่น ผมอยากเห็นภาพนี้คือเราโอเคออกตังค์ แต่ผมอยากให้ภาพนี้มันเกิดขึ้น ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ตัว Ini เป็นคนจัดงาน วันหนึ่งผมจะทำให้ได้ว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบฝ่ายเทคนิคช่างเชิงไอทงไอทีอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ทำเองหมดเลย แล้วเรา support แต่อะไรตรงไหนไม่ได้เรามี engineer เรามีผู้ช่วยเรามีผู้สร้าง production นู่นนี่นั่นสตางค์ไม่ไหวบอก แต่ทั้งหมดเนี่ยคนคิด concept ทำแต่ละอันอะไรต่างๆเนี่ยจะให้เป็นผู้เล่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ วันหนึ่งเราจะทำให้ได้ ก็อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่ Pangya นะผมมองอย่างนี้ว่าถ้าเป็นงานของ Ini แต่ก็ไม่ได้ มันจะมีงานแบบอย่าง Thailand Game Show งานที่แบบเป็นหลายๆเกมหลายๆค่ายอะไรอย่างเงี้ย เคยคิดกันเหมือนกันว่า จะทำอย่างนี้อยู่ในงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ ผู้จัดงานอะไรเงี้ยใหญ่เขาก็เดี๋ยวภาพไม่สวยหรือแบบดูบ้านๆไปอะไรเงี้ยเราก็ห่วงภาพใหญ่ให้เขาก็ไม่กล้าแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นของ Ini เอง นึกออกไหม ไม่มีค่ายเกม <laughs> แล้วทำกันเองมีหลายเกมเนี่ยแล้วเราจะพยายามทำให้เป็นของผู้เล่น ดังนั้นเนี่ยอยากให้ใช้ใจมาอยากให้มาดูว่า ไม่ต้องไปคาดหวังว่าบูธจะสวยจะมีอะไรให้จะมีไม่ต้องเพราะมันเป็นของคุณเองเป็นเป็นของพวกเรากันเอง นึกออกไหมครับว่าเฮ้ยคนนี้มาอย่างนี้เฮ้ยมีของแบกกระดินว่ะไอ้นี่เป็นวาดมาขายนู่นนี่นั่นเฮ้ยทำกิฟต์ช็อปเอาของเล่นมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้เห็นความสวยงามอันเนี้ยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออนี่ก็เพื่อนคุณเองอ่ะ มาออกงานเผลอๆเป็นของคุณเองด้วยมาออกงาน อยากให้สนุกกันตรงนี้
โอเคครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณลุงอ้วนแดงนะครับ ที่มาให้ KimmY TV ตอนพิเศษนะครับได้มาสัมภาษณ์ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ไปร่วมงานกันได้นะครับ วันที่ สาม เมษายนที่ U Center นะครับ กับงาน Pangya sixth Anniversary นะครับ แล้วก็เจอกับลุงอ้วนแดงแล้วก็ผมได้นะครับอ่าครับสำหรับวันนี้ KimmY TV Special นะครับ ตอนพิเศษนะครับ กับงาน Pangya sixth Anniversary ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย